ก็คือวัดบ้านก้องที่จังหวัดลำพูน ข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยก็ค่อนข้างครบเลยครับ ตั้งแต่ประวัติ การก่อตั้ง สถาปัตยกรรม ไปจนถึงวัตถุสำคัญ แล้วก็บทบาทในชุมชนด้วย เป้าหมายเราวันนี้ก็คือเอ่อสกัดเอาแก่นสำคัญที่น่าสนใจออกมา ให้เห็นภาพรวมวัดนี้แบบชัดๆ เร็วๆ ลองนึกภาพตามนะครับ วัดนี้เนี่ยอายุเกือบ สองร้อย ปีแล้ว สร้างตั้งแต่พศ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า นู่นเลย
อืม ใช่ค่ะ เป็นวัดที่เก่าแก่มากๆ แล้วก็ดูเหมือนจะผูกพันกับวิถีชีวิตคนในพื้นที่มานานมากจริง ๆ ค่ะ การที่เรามาดูข้อมูลกันวันนี้ ก็น่าจะช่วยให้เข้าใจความสำคัญเอ่อแล้วก็บริบทของวัดบ้านก้องได้ลึกซึ้งขึ้นนะคะ
เอาละครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ประวัติก่อนเลย วัดบ้านก้องเนี่ยก่อตั้งเมื่อ ยี่สิบห้า พฤษภาคม พศ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า
โหนานมากเลยนะคะ
ใช่ครับ นำโดยสาธุเจ้าอานันท์ แล้วก็มีพระภิกษุสามเณร แล้วก็ชาวบ้านร่วมกันสร้างขึ้นมา คือมันแสดงให้เห็นถึงพลังความร่วมมือของชุมชนตั้งแต่แรกเริ่มเลย แล้วพอมาถึงปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับ ก็ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาด้วย ขนาดเขตก็กว้าง สี่สิบเจ็ด เมตร ยาว หกสิบเอ็ด เมตร
ค่ะ การได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมานี่มีความหมายมากนะคะ คือมันไม่ใช่แค่การยอมรับสถานะวัดอย่างเป็นทางการเฉยๆ แต่มันเหมือนการเอ่อปักหมุดยืนยันความสำคัญ ว่าวัดนี้สามารถทำสังฆกรรมที่สำคัญสำคัญอย่างการบวชพระ ได้อย่างสมบูรณ์ตามหลักพระพุทธศาสนาและกฎหมายเลย ซึ่งมันก็ยิ่งตอกย้ำบทบาทการเป็นศูนย์กลางทางจิตใจของชุมชนที่ได้รับการรับรองอย่างเป็นทางการค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เพราะวัดมีสถานะมั่นคงทางกฎหมายแล้ว เรื่องสถาปัตยกรรม สิ่งก่อสร้างต่างๆ ก็น่าสนใจตามมาใช่ไหมครับ ข้อมูลบอกว่าอาคารส่วนใหญ่เนี่ยเป็นศิลปะล้านนา สร้างประมาณพศ สองพันสี่ร้อย ทั้งวิหาร ศาลาการเปรียญ แล้วก็หอพระไตรปิฎกด้วย
อืม ศิลปะล้านนา
ใช่ครับ คือศิลปะล้านนานี่มีเสน่ห์ มีเอกลักษณ์ สวยงามจริง ๆ นะครับ พวกหลังคาซ้อนชั้น ลวดลายแกะสลักต่างๆ และถ้าพูดถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือปูชนียวัตถุล่ะครับ ที่วัดนี้มีอะไรเด่นๆบ้าง ข้อมูลบอกว่ามีเจดีย์มีพระพุทธรูปสิงห์หนึ่ง แต่ที่ผมว่าสะดุดตามาก คือมีพระพุทธรูปทองสำริดที่ระบุว่าเป็นศิลปะสุโขทัยด้วยนะครับ
อือหือ อันนี้น่าสนใจมากค่ะ
การมีพระพุทธรูปต่างยุคต่างถิ่นแบบเนี้ยแบบว่ามันทำให้เราอดสงสัยไม่ได้ว่า เอ๊ะ มาอยู่ที่นี่ได้ยังไง
จริงค่ะ ประเด็นนี้น่าสนใจมากจริง ๆ การที่เราพบพระพุทธรูปศิลปะสุโขทัยซึ่งก็จะมีความงามแบบ สงบ พระพักตร์รูปไข่ใช่ไหมคะ วรกายอ่อนช้อย อยู่ในวัดที่เป็นศิลปะล้านนาเนี่ย มันอาจจะบ่งชี้ได้หลายอย่างเลยค่ะ อาจจะมีการเคลื่อนย้ายมาทีหลัง หรืออาจจะได้รับบริจาคมา หรือจริง ๆ แล้วมันสะท้อนถึงการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมในอดีตที่อาจจะซับซ้อนกว่าที่เราคิดก็ได้ การมีอยู่ของท่านก็เหมือนเป็นหน้าต่างบานเล็ก ๆ ให้เรามองย้อนไปในประวัติศาสตร์ ความสัมพันธ์ระหว่างดินแดนนะคะ ส่วนหอพระไตรปิฎกที่พูดถึงเมื่อกี้ก็สำคัญมาก ในฐานะที่เป็นเหมือนคลังความรู้ เก็บรักษาคำสอนทางพุทธศาสนาไว้อะค่ะ
ครับ จากเรื่องสิ่งก่อสร้างวัตถุสำคัญ มาดูเรื่องบทบาทในชุมชนกันบ้าง ที่ตั้งวัดนี่ชัดเจนมากเลยนะครับ คือทิศเหนือติดโรงเรียน ทิศใต้ติดถนนใหญ่
อ๋อ ค่ะ
ทิศตะวันออกกับตะวันตกก็ติดซอย คือเรียกได้ว่าอยู่ท่ามกลางชุมชนจริง ๆ มีที่ดินของวัดเองเกือบสองไร่ แล้วก็ยังมีที่ธรณีสงฆ์อีกเกือบห้าไร่
อืม ที่ธรณีสงฆ์นี่ก็สำคัญนะคะ โดยปกติก็จะเป็นที่ดินที่ใช้ประโยชน์เพื่อสนับสนุนกิจการของวัด หรือกิจการของชุมชน ซึ่งกรณีของวัดบ้านก้องนี่ก็น่าสนใจเป็นพิเศษเลยค่ะ เพราะว่าในที่ธรณีสงฆ์แปลงใหญ่เกือบห้าไร่นั้น มีทั้งโรงเรียนประถมศึกษาวัดบ้านก้อง แล้วก็มีหอสมุดประชาชนตั้งอยู่ด้วย
โอ้โห จริงเหรอครับ แสดงว่าวัดนี่ไม่ได้เป็นแค่ศูนย์รวมจิตใจ หรือที่ทำบุญประกอบพิธีทางศาสนาเท่านั้น แต่ยังเป็นแหล่งให้การศึกษาโดยตรงเลย
ถูกต้องค่ะ นี่เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมาก ๆ ของวัดที่ทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ แล้วก็พัฒนาชุมชนไปพร้อม ๆ กันเลย สะท้อนการบูรณาการบทบาททางศาสนา และสังคมได้ดีมากค่ะ และถ้าดูรายนามเจ้าอาวาสนะคะ จะเห็นว่าองค์ปัจจุบันคือพระโสพลกิติธาดา ท่านดำรงตำแหน่งมาตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบ เลย
โอ้โห ยาวนานมากครับ
ใช่ค่ะ การที่เจ้าอาวาสหรือผู้นำทางจิตวิญญาณ อยู่ดูแลวัดมาอย่างต่อเนื่องยาวนานแบบนี้ ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่สะท้อนถึงความมั่นคง แล้วก็เสถียรภาพของวัดในการเป็นที่พึ่งให้กับชุมชนได้เป็นอย่างดีค่ะ
อืม ครับ สรุปจากการที่เราเจาะลึกข้อมูลกันในวันนี้เนี่ยทำให้เห็นภาพวัดบ้านก้องได้ชัดเจนขึ้นเยอะเลยนะครับ เป็นวัดเก่าแก่จริง ๆ เกือบสองศตวรรษเลย โดดเด่นด้วยสถาปัตยกรรมแบบล้านนา มีปูชนียวัตถุที่น่าสนใจ โดยเฉพาะพระพุทธรูปศิลปะสุโขทัยที่เอ่อชวนให้คิดต่อถึงความเชื่อมโยงในอดีต และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือบทบาทที่ไม่เคยจางหายไป ในฐานะศูนย์กลางของชุมชนจริง ๆ ทั้งด้านจิตใจ จิตวิญญาณ แล้วก็เรื่องการศึกษาด้วย
ใช่เลยค่ะ ทั้งหมดนี้ทำให้เราเห็นคุณค่าของวัดบ้านก้องนะคะ แต่ในขณะเดียวกันมันก็ทิ้งคำถามที่น่าสนใจไว้เหมือนกันนะคะว่า ตลอดระยะเวลาเกือบสองศตวรรษ หรือกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ย วัดแห่งนี้ได้เป็นประจักษ์พยานต่อความเปลี่ยนแปลงอะไรในชุมชนปากบ่อง แล้วก็สังคมของลำพูนโดยรวมบ้าง แล้วภายใต้ความสงบงามของสถาปัตยกรรม หรือวัตถุโบราณเหล่านี้เนี่ย มันอาจจะยังมีเรื่องราว หรือมีความทรงจำอะไรอีกบ้าง ที่ยังซ่อนอยู่ รอวันที่จะถูกค้นพบ หรือถูกตีความในมุมมองใหม่ ๆ ต่อไปค่ะ